ตัว
เอาเราไปไหนอ่ะ
ไปบ้านแป๊บนึง โอเคพอแล้ว
พอแล้วนะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ชบอ๋อชอบ ถ้าไม่พอก็ตามมาติ แล้วถ้าพอก็ชอบ รู้แล้วรู้แล้ว
ค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องสมุทรชาแนลค่ะ
จบกันจบกัน จบซะนี่ยกลองตัวเลย เดี๋ยวมาดักกันยืน
ไปก็เป็นภาษานี้เลย
ตัวรวมเนี่ยมวยแต่จึงมวย
ลืมภาษาใต้เราเลย
นะครับเพื่อให้เห็น
โอ้ไปเอา
บรรยากาศที่เราเอาไปเทว่าเป็นยังไงนะ
ขอท่าหน่อยขอท่าหน่อยเร็ว
ต้องไปดูในคลิปนี้นะ FC นะฮะ
เสือเสือเสือขอท่าหน่อยเสือขอท่าหน่อยเอ้าเอ้า
ห้ามพลาดคลิปนี้นะฮะ
ขอท่า
ฮะ
หนึ่งสอง
อะไร
ท่าอะไรอีก
หนึ่งเธอท่าเลยโอ้โห
ท่าอย่างนี้บอก
จบจบจบ
ท่าอย่างนี้บอก
หนึ่งสอง โอ้โหเหมือนเลย โอ้โห
จ้วงเข้าไปจ้วงเข้าไป เอาไปทางด่วน
นึกว่าตามาติ
โน้ไปแล้วเหรอ
ไม่มันหนัก
ไปเลยพี่เดชเจ้า
มันหนัก
เอาไปไว้ตรงนี้จะเข็นง่ายกว่า
ถ้าไว้หน้าถ้าหนักหน้ามันเข็นง่ายครับ
เอาช่วยดึง
อ้าว
ช่วยเอา
ให้ ถ้าหนักหน้า
หนังหน้าหนักตา
หนักหน้ามันเข็นง่ายครับ
ไปแล้ว
อย่าให้หนักหลัง
สองคนไปแล้ว
หนักหลังเข็นยาก เดี๋ยวมาดูนี่ได้เองได้คุมได้ มานี่มัน6 โมงแล้วขึ้นเลย
จากที่เราจ้ำไฟแรงสูงแล้วนะครับเราก็ มาดูชั่วคราวที่ใช้ไฟเส้นสีขาวนี่คือชั่วคราวก่อน ตอนนี้ไฟส่งมาแล้วนะครับ ไฟมาแล้วนะครับเต็มเลย เห็นไหมครับ ไฟมาแล้วนะครับ เนี่ยครับเต็มเลยนะครับไฟนะครับเนี่ย
โอ้ยเหนื่อยแล้ว
เราไปต่อสดมานะครับเพราะว่า
หมดแรงแล้ว
เราจะไม่ได้สับ
อยากกินอะไรเย็นๆ โอ้ วัยรุ่นวัยรุ่น
นะครับก็ประมาณนี้
แรงดีนะครับป้าแรงดีมากเลยป้า
เดี๋ยวไป
สำหรับป้าคนนี้ก็
เหนื่อย
เฮ้ยเหนื่อย
ปล่อยคลิปกัน โอ้ย
เป๋ายาสมุน
นี่กินอะไรนี่
โน่นอยู่หน้าสวน
นิกกี้อยู่ตรงนี้แหละ เฮ้ยชบสั้น ตั้งกล้องชุบสั้น
เสือแป๊บนึง
ชุบสั้นชุบสั้น
เดี๋ยวไป
อ้อมเหรอ
ไว้คลิปสั้น
ตรงนี้ตรงนี้ตัดตรงนี้
หนังสือ มากล้องอยู่แถวนี้
นี่มาตั้งตรงนี้ดิยาย
มืดมืดมันมืด
ตอนนี้แอดเสือ แข่งขันกันแล้ว
แข็งแกร่งมากนะ
มาเนี่ยนะคะ
โอ้โหแต่ชมว่าแข็งแกร่ง
พี่ระวังมันหินนะเนี่ย
มืดจัง
งานนี้มันงานหินไง
งานหิน
มันไม่ใช่งาน
โอ้งานหินจริงๆด้วย งานนี้เป็นงานหิน
งานหินหิน
หินหินจริง
ไม่ใช่งานหอยหอยเนาะ
ๆ
พอแล้วดีกว่า
มาเด้อใครมาเข็นกับเข็นเด้อ
โอ้เราเห็นส้มลูกหนึ่ง
ข้างบนนี่
เราเติมพลังก่อน
นี่ไงเสือ
ฮะ
ไก่หนึ่งน่องไก่หนึ่งน่อง
ไก่อะไรนะ ไก่เดิงดัง
ไก่หนึ่งน่องแล้วก็
ไก่หนึ่งน่อง
ตอน
อ๋อ
นี่ไงข้าวเหนียวหนึ่งก้อน
นี่แหละกินส้มก่อน ไอ้นั้นมัน เอาไว้จัด หลังสวดมนต์
อ่ะพอไหม
พอแล้ว
พอไหมนี่
พอแล้วเป็นคนเดียวไง แรกเริ่มอ่อนลงอ่อนลง
ไม่หมดเลยนะบอก
ตักคนเดียวคนคนเดียวไปเลย
ยกให้แอนไปเลย
งานนี้มันงานหิน
สตรีเหล็ก
สำหรับคลิปนี้ของ
เอาไหมแอน ตั้งฉายาให้สตรีเหล็กเอาไหม
กินต้มก่อนนะฮะสวัสดีครับ
อ้าวไปแล้วเหรอ
อ้าวกำลังว่าจะถ่ายคลิปไปซะแล้ว
มันจะออกมาถ่ายคลิป
สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่ค่ะ สวัสดีครับคุณเจมส์ คุณ KM นะคะคุณซีขยันกันจริงๆใช่ค่ะ ขยันค่ะ เพราะว่าอากาศก็เย็นเนาะ มีดึกแล้วเด้อนะคะ
เมื่อกี้วิ่งรถวิ่งมาเนี่ย
แม่นี่ตามไม่ทันเลย
อะไรบ้านวิ่งเลยบอก
ก่อนค่ะเติมพลัง
เปล่ารถเปล่า
ด้วยผลไม้
เยอะยัง เยอะเลย
มีผึ้งมาอยู่ในซุ้มรูปหัวใจ โอ้จริงเหรอ
อ้าวจริงเหรอ
ใช่
มีมาแล้วเหรอ
น้ำหวาน
มันมากินน้ำหวานนะ
ขอบคุณมากค่ะ มีผึ้งมาอยู่ในซุ้มรูปหัวใจ
ขอขึ้นทางนี้หน่อยนะ
เอาเลยพี่
ทางนี้ได้ไหม ทางนี้ ครับทำอะไรกันเนาะ กัดหน้าผาก
กันภาพ
ตรงนี้เลย อันนี้นะอันนี้แหละ
เรื่องของป้าแตน
ขอบคุณนะคะ
มากเลยค่ะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยเด้อ
มันเป็นไดโนเสือปะเนี่ย
ขอคนละหนึ่งไลค์
ขอบคุณ FC ที่น่ารักอุ้ยแสงสวยไอ้นี่ ว้าแสงเป็นสีทอง
ใช่
ว้าสวยมากเลย
นี่ไง
โอ้
ท้องฟ้ากำลังจะตกไง สวยมาก
สีทอง สีแดง โอ้โห
สวยมาก
สวยมากเลยนะ FC ว้าว สวยมากๆเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมรชาแนลด้วยเด้อ โอ้ยงามแท้สี
สวัสดีค่ะ
สุดยอด ถ้าอยากเห็นพระอาทิตย์ทรงกลดให้ไปดูช่องสมรชาแนลเด้อ
พี่จำปี
สวยมากเลยตรงหางองค์ปู่อะ ทรงกลดดวงแบบ
สวยนะคะ
เป็นแบบโอ้โหสวยมากเลยนะ
พี่สมรก็สวยสวยนะคะ
นะคะ อ๋อเหรอขอบคุณค่ะ ไม่นี่จะเอามันครบแปด มันแปดแล้วนี่ โอเค